วันน้นเพิ่มเยอะน่าจะพูนหน่อยูนนะเดี๋ยวไม่โมไม่ตาเสียวัสดีครับ ผมก็มาแต่งงาเอครับเร้ย้ไงป็นตัวแทนเรือเเรือรับเรือเรือเรือเดี๋ยวบ้างคิดทิมว่ไม่ได้ฟองอีโอเคครับไปเลครับไแล้วครับนนนีนีเรากมา ฟังเลือเอาฟังหุ่นแล้ตัวเองเอาังูบนรม่รานดูเลยตูบังไม่ไหวโอ้โอ้ยเวเพิ่วพู่บยังไงก็ไม่อยู่ะครับหนึ่งสงสามหนึ่งสป๊าปปปปปป๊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 ปอปป๊ป ส่งมาทันแล้ววันนี้นะทำแล้วอีหลังนึให้รับรับทบรับรับมือลงตล้องมือลงตากมือลงอ่านึงอ่งสอาำใจก็อยู่กับเขาไม่ได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่กว่าจะผ่าน10บเปีประมาณใช่ไหมใช่รอบก่อนปี5 4 5 5

ครับในส่วนของน้ำที่ได้ท่วมในพื้นที่อำเภอรกระสังนะครับซึ่งก็ได้มีสถานการณ์น้ำท่วมมาน่าจะประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ น้ำหลักมวลน้ำมาจากในพื้นที่ของลำชีนะครับซึ่งก็มีน้ำหลากมาจากพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ที่น้ำมาจากในส่วนของจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะไหลามาตามลำชีนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งในพื้นที่อำเภอกระสัง น้ำในพื้นที่ก็มีจานวนมวลน,น้ําที่จํานวนมากอยู่แล้วนะครับเมื่อเจอ,อน้าไหลหลากมาจากพื้นที่ในพื้นที่สูงเข้ามาก็เลยทําให้น้ํอ,อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทําการเกษตรแล้วก็พื้นที่หมู่บ้านชุมชนครับในพื้นที่อำเภอกระสังเราได้รับผลกระทบะเป็นจํานวนมากนะครับความเสียหายอตอนนี้ที่ ได้รับรายงานนะครับพื้นที่ทางการเกษตรนะครับก็จะมะีทั้งหมด9ตำบล72หมู่บ้านพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ,ะรบประมาณ40,000ไร่คาดว่าจะมีความเสียหายน่าจะประมาณ37,000ไร่ครับในส่วนของอพื้นที่น้ำที่เข้าท่วมหมู่บ้านชุมชนนะครับตอนนี้มี ในพื้นที่จำนวนตําตำบลน,นะครับ17หมู่บ้านผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับประมาณพันกว่าคารัวเรือนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับในการดำเนินการการดูแลให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นในส่วนของทางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำกำนันผู้ใหญ่บ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับเมื่อเกิดสถานการณ์วุทก,กภัยก็ยรีบเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของการดูแลในเครื่องของอุปโภคบริโภคก,ก็จะมีในส่วนของทางกิ่งกาชาติทางสภาการชาติไทยโดยสถานีกาชาติที่1่จังหวัดสุรินทร์นะครับกาชาติจังหวัดบุรีรัมย์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็พี่น้องประชาชนนะครับ ในแต่ละพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุโทโกภัยก็ได้มีการช่วยระดมนะครับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของการเลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัวหรือว่าควายซึ่งในพื้นที่อำเภอกระสังโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่ประสบภัย น้ำท่วมก็จะพี่น้องประชาชนส่วนมากก็จะมีการเลี้ยงเลี้ยงวัวน,นะครับเป็นอาชีพเสริมก็ได้รับผลกระทบบ้างนะครับในเบื้องต้นก็ได้รับหญ้าอัดแห้งพระราชทานมามอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่เริ่มมีสถานการณ์แล้วก็ในขณะนี้ในพื้นที่นะครับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องอที่ไม่ประสบภัยพิบัติก็ได้นำ ฟางนำหญ้าอาัดแห้งต่างๆมาร่วมบริจาคให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับถ้าดูโดยสถานการณ์แล้วนะครับณปัจจุบันนี้สถานการณ์น้ำก็ในพื้นที่อำเภอกระสงังของเราก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับก็ยังมีน้ำมวลน,น้ำที่ไหลหลากมาจากจังหวัดสุรินทร์บ้างนะครับแล้วก็ น้ําในพื้นที่ด้วยนะครับณนะตอนนี้น้ําก็มีการระบายค่อนข้างยากเพราะว่ามีน้ําหนุนจากบริเวณของลําน้ํามูลนะครับในห่วงระยะเวลาถ้าไม่นานมากนักนะครับณนะตอนนี้ในส่วนของอำเภอกระสังเองร่วมกับหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนน่าจะยังสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับ ในส่วนของด้านยาด้านเวชภัณฑ์คุณหมอนะครับทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตอนนี้ก็ได้เริ่มนะครับออกมาดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับปัจจุบันนี้ก็ได้กำชับให้ทางท่านกำนันผู้ยาบ้านทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่อยู่ในพื้นที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับจิดตามสถานการณ์น้ำนะครับถ้ามีการเพิ่มระดับน้ำขึ้นก็จะได้ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับเพิมได้มีการเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวศูนย์อพยครับในส่วนของศูนย์พักพิงชั่วคราวนะครับตอนนี้ที่ได้เตรียมความพร้อมไว้ก็ทั้งใน ระดับอำเภอนะครับตอนนี้ก็จะเตรียมไว้ที่อหอประชุมอำเภอนะครับในระดับตำบลก็จะมีที่วัดที่โรงเรียนนะครับซึ่งสามารถที่จะ,ะในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะครับในระดับพื้นที่หมู่บ้านก็จะมีในส่วนของสารากลาังหมู่บ้านนะครับแต่โดยส่วนมากพี่น้องประชาชนณตอนนี้ก็ยังยัง,ยงอยู่ที่บ้านพักของตัวเอง เพราะต้องดูแลวัวควายนะครับอยู่แต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็จะได้ให้อพยพนะครับขึ้นไปในที่ปลอดภัยครับ